ลุงพรก็มาปักขายเนี่ยอยู่ในเนี้ยเครื่องตุ๋นสมุนไพร
อ๋อ อันนี้แหละฮะ
19 อย่าง
ก็ใช้เวลาตุ๋นเหมือนกันนะพี่
อันนี้ 30 นาทีก็สุกแล้ว
อ๋อ30 นาที
แต่ว่าลุงพรตุ๋นไฟอ่อนๆเลือดไปชั่วโมงนึงหรือว่า 45 นาที 50 นาทีตุ๋นไฟอ่อนให้มันนุ่ม
อืม ครับ
แล้วก็ให้แช่น้ำร้อนไว้อย่างนี้
อ่าฮะ
แช่ไว้ทั้งวันนะ
ครับ
ให้น้ำซุปเนี่ยซึมเข้าเนื้อ
อ๋อสวัสดีครับวันนี้พามาทานร้านก๋วยเตี๋ยวเด็ดอีกหนึ่งร้านนะครับเล็บครุฑลุงพรก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะร้านจะอยู่ด้านหลังตลาดนานาเจริญนะฮะ สุดจากตลาดนัดมา นี่นะครับจะไปอยู่โซนด้านหลังนี่เลย ร้านนี้เขาว่าเด็ดนะ นี่เดี๋ยวจะมาลองชิมกันนะครับ
ใช่ลุงพรครับผม
นี่ครับลุงพรเลยนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับนี่ต้นตำรับนะฮะก๋วยเตี๋ยวเล็บครุฑลุงพร
ครับผม
เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะฮะเมื่อก่อนจะเป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แรกๆเลย
แรกแรก แรกๆก็ขายธรรมดาปกติแต่เรามีข้อตุ๋นเลือดตุ๋นให้ตัก2
อ่าฮะ
อย่าง
อ๋อครับ
แล้วก็มาทำบุฟเฟ่ต์อิ่มละ69แล้วก็อิ่มละ79 อย่างละปี2
อืม
ปีที่แล้ว
ครับ
เราพอมาปี68ก็เปลี่ยนโปรใหม่เป็นชามละ60 บาท
อ๋อครับ
แต่ว่าก็มีเติมได้5 อย่างเติมได้1
อ่าฮะ
ครั้ง
ครับก็เนื่องจากวัตถุดิบขึ้นราคาด้วยนะพี่นะ
ครับผม ใช่ใช่
มันมีผลกระทบหลายๆอย่างนะ
ใช่เนื่องจากวัตถุดิบขึ้นราคาอย่างต่อเนื่อง
อ่าฮะครับชื่อเล็บครุฑนี่มาจากไหนอะพี่
ชื่อเล็บครุฑเหรอเป็นมาจากผู้ใหญ่ที่เมตตาให้ใช้นามสกุลของเล็บครุฑเล็บครุฑนี่จะเป็นขายก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเป็ดตุ๋นที่เยาวราชท่านก็เมตตาให้สูตรเครื่องตุ๋นสมุนไพรทั้งไทยและจีน
อ่าฮะ อ๋อ ครับ
มาเนี่ยหลายอย่าง10 กว่าอย่างแล้วก็ผมก็เลยลุงพรก็เลยเอามารวมกันจากก๋วยเตี๋ยวไก่มะระธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสมุนไพรทั้งไทยและจีน
อ่าฮะ ครับ อ่าครับ
ประมาณ19 อย่างตอนนี้
ครับ
แล้วเดี๋ยวลุงพรให้ดูที่มาของเครื่องตุ๋นสมุนไพรของ
อ่าฮะโอ้
เล็บครุฑใช่ไหม
ครับ
ลุงพรก็มาปักขายเนี่ยอยู่ในเนี้ยเครื่องตุ๋นสมุนไพร
อ๋อ อันนี้แหละฮะ
19 อย่างอยู่ในนี้
เป็นเครื่องยาจีนใช่ไหมพี่
ใช่ทั้งไทยและจีนอยู่ในนี้ก็มีเง็กเต็กหวยซัว
ไทยและจีน19อย่าง
เกากี้อบเชย
อ่าฮะ
หญ้าหอมหญ้าหวานเปาะหอมอะไรประมาณนี้อยู่หลายอย่าง
ครับ อ่าฮะ ปริมาณตามสูตรที่เขาให้มาใช่ไหมอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่ ตามสูตรของน้ำก๋วยเตี๋ยวปริมาณเป็นลิตรอย่างเงี้ย
อ่า
กี่ลิตรก็ใส่สูตรอัพขึ้นมาประมาณนี้
ครับ ไอ้สูตรนี้ห่วงไหมพี่
สูตรนี้บอกได้
บอกได้ใช่ไหม
ไปดูในช่องของลุงพรช่อง TikTok ลุงพรสอนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
อ๋อครับ
ก็มีสอนอยู่ในนั้นเพื่อ
ครับชื่อช่องอะไรนะชื่อช่อง
ช่องลุงพรสอนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่
อ่าฝากไปติดตามด้วยนะครับลุงพรสอนเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวไก่อ่า
ครับผม ใช่แล้วก็เพจก็เพจ เพจตามชื่อร้านเลย
เพจ
เล็บครุฑลุงพรเตี๋ยวไก่ตามข้างหน้าเลย
อ่า ครับผม
ติดตามได้ทั้งเพจทั้งTikTok ทั้ง Google Map ได้
ครับ ไม่ทำ YouTube อีกอย่างหนึ่งพี่
YouTube ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ทำเป็นจริงเป็นจังครับผม
ไม่ค่อยได้ลงใช่ไหม อ่าโอเคฝากติดตามอนาคตอาจจะมี YouTube ลุงพรก๋วยเตี๋ยวไก่นะ
ครับผม
<laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมลองอะไรดีเส้นหมี่
เอาเส้นอะไรดี
เส้นหมี่ครับพี่
เส้นหมี่ได้เลย
ครับผม เอาเส้นหมี่ครับ อันนี้ก็เราก็เติมได้หนึ่งครั้งใช่ไหมพี่
ใช่หนึ่งครั้งก็มี
อ่า
เลือดตุ๋นข้อตุ๋น
ครับ
มะระตุ๋นแล้วก็ปีกปลายตุ๋นแล้วก็กระดูกอ่อนตุ๋นเครื่องในตุ๋น
อ๋อครับ
ห้าอย่างก็มีบางวันก็มีมะระตุ๋นเวียนกันไป
ครับ ครับ
ส่วนมะระตุ๋นก็จะมี แล้วแต่ตลาดเนาะแล้วแต่เพราะว่ามันเป็นพืชผักอยู่ที่ฤดูอย่างฤดูร้อนหนาวเนี่ยผักก็จะออกน้อยมะระตุ๋นก็จะไม่ค่อยมี
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม ถ้าอยู่ใกล้ๆลำลูกกาคลอง2ลองมาชิมได้นะฮะ ร้านนี้อร่อยเด็ด
อย่างเงี้ยอย่างข้อตุ๋นนี่ก็นี่
ครับ
ให้
อืม
เติมได้หนึ่งครั้งเป็นของแถมเป็นของแถม
ครับ อ่า ใช้เวลาตุ๋นนานไหมพี่
ข้อตุ๋นนี่1 ชั่วโมง45 นาที
อ๋อเวลาคือเป๊ะๆเลยใช่ไหม
ตุ๋นไฟอ่อน
ตุ๋นไฟอ่อน
แต่ว่าข้อตุ๋นนี่40 นาทีก็สุกแล้ว
อืมครับ
ข้อนี้นะแต่ว่าใช้เวลาตุ๋นคือไฟอ่อนๆไป1
ครับ
ชั่วโมง45 นาทีจะพอดี
ครับ
ไฟอ่อนๆ
อ่าอันนี้ครับของเราก็จะได้แล้วนี่อ๋อในนี้ก็ใส่น่องใส่อะไรมาเรียบร้อยแล้วอ๋อ
ใส่น่องไปให้ครับใส่หนึ่งน่องหนึ่งน่องหนึ่งตีนตุ๋นแล้วก็ไก่สับ
อ่าครับ
แล้วส่วน option ของแถมก็ไปเติมเอา
อ๋อไปเติม option ได้นะฮะเดี๋ยวลองไปดูครับ
ใช่เติมได้หนึ่งครั้ง
ครับโหน่าทานครับนี่
อันนั้นเป็นปีกตุ๋น
ปีกตุ๋น
ปีกตุ๋นนี่
ดูอันนี้ครับ อ่ะก็ใช้เวลาตุ๋นเหมือนกันนะพี่
อันนี้30 นาทีก็สุกแล้ว
อ๋อ30 นาที
แต่ว่าลุงพรตุ๋นไฟอ่อนๆเลือดไปชั่วโมงนึงหรือว่า45 นาที50 นาทีตุ๋นไฟอ่อนให้มันนุ่ม
อืม ครับ
แล้วก็ให้แช่น้ำร้อนไว้อย่างนี้
อ่าฮะ
แช่ไว้ทั้งวันนั่น
ครับ
ให้น้ำซุปเนี่ยซึมเข้าเนื้อ
อ๋ออันนี้พี่ก็ใช้เตาถ่านด้วยใช้เหมือนอุ่นตลอดใช่ไหมฮะให้มันร้อน
ใช่ใช่ ใช่ ใช่แล้วก็สองอันก็เป็นเตาแก๊สก็เปิดปิด
อ่า อันนี้จะเป็นหัวใจ
เพราะ ใช่อันนี้เป็นเครื่องในเครื่องในรวม
เครื่องในอ๋อเครื่องในรวมอืม
ก็ มีตับมีหัวใจ มีกึ๋นเป็นเครื่องในรวมแต่
ครับ อ่า
บางทีลูกค้าก็ชอบกินตับก็จะตักตับไปเงี้ยอย่างเงี้ยสับ
ครับ อ่าเครื่องในรวม
ใช่เครื่องในรวมเนี่ยเป็นกึ๋นนี่
ต่อมา นี่โหน่าทานครับ
นี่เป็นกระดูกอ่อน
เรามาช่วงบ่ายแล้วนะอาจจะเหลือน้อยหน่อยนะครับ <laughs> แต่ว่ายังมีเติมตลอดนะครับ
ครับผม
กระดูกอ่อนอันนี้เป็นข้อ
ใช่ เป็นข้อตุ๋น
อ่า
ข้อตุ๋นแล้วก็เลือดตุ๋น
เลือดอืม
ใช่
โอเค
ถ้าเป็นหน้าร้อนฤดูร้อนลุงพรก็จะใช้เปลี่ยนน้ำเอา
อ๋อเปลี่ยนน้ำ
แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวหน้าฝนก็จะติดไฟบ้างเป็นบางครั้งเพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยเราจะไม่จุดไฟมันร้อน
ครับ มันร้อนอยู่แล้ว
ใช้เปลี่ยนน้ำซุปนุ่มมาเติม
อ๋อครับ
แต่เช้าเช้านี้ก็จะจุดหมด
<laughs> โอเคมาเดี๋ยวมาเติมกันครับ
แล้วก็นี่เป็นมะระตุ๋นนี่มะระตุ๋น
อ๋ออันนี้มาละครับ มาละมาละอ่า โอเคครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวลองเอามาลองชิมกันครับนี่มะระนี่ผมก็ชอบนะเด็ด
โอเค ครับ
เปื่อยๆนะ นี่ เอามะระหน่อย เลือดสักนิด เยอะนะฮะที่นี่เติมอย่างละนิดก็ทานไม่หมดแล้วเนี่ย <laughs> ว้าวอ่ะข้อนะข้อนี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองชิมนะอย่างละนิดละหน่อย แค่นี้ก็น่าจะไม่หมดแล้วนะ โอ้โห นี่ โหน่าทานมากอันนี้เป็นหัวใจเครื่องในนะครับ ว้าว <laughs> เยอะมากแน่นแล้วเอาปีกสักสองปีก ปีกสักสองปีก นี่ ว้าวไปครับเดี๋ยวไปลองชิมกัน นี่ครับอันนี้ก็จะมีผักด้วยนะฮะ นี่ มะระครับ โหระพาก็มี นี่ครับ ถั่วงอก เอาได้มาแล้วครับเดี๋ยวมาลองชิมนะครับนี่ ว้าว เยอะมากปกติเขาก็ให้เยอะอยู่แล้วนะฮะ พอเรามาเติมแบบเครื่องที่เขาให้มาอีกมันเลยแลเยอะมากเลย นี่ครับผักมีนะฮะ หยิบได้เลยครับ ใครชอบทานแบบไหนหยิบเลยนะฮะมะระถั่วงอก เดี๋ยวมาลองชิมกันครับ นี่หัวใจ น้ำซุปเขาหอมมากครับเด็ด สุดยอด ร้านนี้เด็ดจริงๆนะครับ ใครอยู่แถวๆนี้ลองมาชิมได้ฮะ ไก่เขาตุ๋นเปื่อยเลยนะแล้วมีความหอม ความนุ่ม เด็ด ลองข้อฮะ ข้อแบบเปื่อยนุ่มเลยฮะ จะมีความหอมเครื่อง ที่เขาบอกนะเครื่องสมุนไพรเครื่องตุ๋นเขา เด็ดครับร้านนี้ ลองชิมนี่มะระครับ ใครลองมะระ มะระกับก๋วยเตี๋ยวไก่นี่เป็นอะไรที่เข้ากันมากครับ ยังเด็ด สุดยอดเนาะ เปื่อยมาก นุ่มมาก ข้อแบบเปื่อยเลยฮะ นี่ครับเปื่อยๆเลย นี่หัวใจ โอ้ขนุ่มจริงฮะเด็ด ร้านนี้แนะนำอีกหนึ่งร้านนะฮะ อร่อยเด็ดสายคลองเลย ใครอยู่แถวลำลูกกาคลอง2นะฮะด้านหลังตลาดนานาเจริญนะฮะแวะมาชิมได้เลยฮะ รับรองไม่ผิดหวังครับร้านนี้
ร้านลุงพรนะพิกัดร้านอยู่ที่ลานจอดรถ 3 ด้านหลังตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2ปทุมธานีครับอยู่ด้านหลังตลาดนะอยู่ตรงลานจอดรถ 3 ชื่อร้านเล็บครุฑลุงพรเตี๋ยวไก่มะระก็ฝากร้านด้วยนะครับ
เห็นลุงพรว่าเดือนนี้จะมีโปรโมชั่น
ครับผมก็มีโปรเสริมเติมความอร่อยครับช่วงปลายเดือนวันที่ 24 ถึง 31 มกรา
มกราครับ
กติกาง่ายๆก็คือ พิมพ์ว่ารับโปรในเพจของลุงพร
ชื่อเพจอะไรครับ
เพจเล็บครุฑลุงพรเตี๋ยวไก่ครับ
เล็บครุฑลุงพรเตี๋ยวไก่นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะฮะเดี๋ยวลองไป
ครับผม
ครับ
ก็คือ1แถม1ก็มา1มา2ท่านก็คือ จ่าย1ท่าน
มา2ใจ1 แต่ต้องไปกดไลค์กดแชร์ในเพจก่อนนะฮะ
ครับ ครับผม
ท่านที่มาทานที่ร้าน
ไปร่วมกิจกรรมในเพจ
ไปร่วมกิจกรรมก่อน
ครับผม
ท่านที่มาที่ร้านก็ถ้าไม่มีการร่วมกิจกรรมมาให้ดูก็
ก็ปกติ
ปกติ
ครับผม
ครับถ้าใครไปร่วมกิจกรรมเอามาให้ลุงพรดูได้นะก็มารับสิทธิ์ได้เลยที่ร้าน
ครับ ครับผม
ครับฝากไว้ด้วยครับเล็บครุฑลุงพรเตี๋ยวไก่นะฮะด้านหลังตลาดนานาเจริญลำลูกกาคลอง2ครับขอบคุณมากครับลุงครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับสวัสดีครับ